สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายหนึ่งคำถามนะคะ ซึ่งเป็นการทำนายโดยรวมนะคะ สิ่งที่คาดหวังนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ได้รับความบันเทิงนะคะ ได้แนวคิดข้อคิดนะคะ อาจจะรวมไปถึงการตัดสินใจใน Next Step ต่อไปของคุณนะคะ วันนี้คำถามของเรานะคะ ผ่านคำทำนาย ผ่านการดูดวงจากไพ่ยิปซีนะคะ เราจะมาในคำถามนะคะ ความสัมพันธ์ Next Step ต่อไประหว่างคุณกับเขานะคะ จะเป็นอย่างไรแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่ชี้แนะนำทางนะคะ ผ่านคำทำนายในครั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline ให้กับคุณด้วยเถิดนะคะ ความสัมพันธ์ Next Step ต่อไประหว่าง คุณกับเขานะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ Next Step ต่อไประหว่างคุณกับเขานะคะ จะเป็นอย่างไร ขอไพ่ชี้แนะนำทางนะคะ ท่านใดที่สนใจจะเปิดไพ่นะคะ ทักมาที่เพจนะคะ ยินดีที่จะให้บริการและคำปรึกษานะคะ ในสิ่งที่ไพ่สื่อนะคะ ไพ่สื่อให้คุณโฟกัสที่ตัวคุณเองเนาะ ถ้าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คุณมองว่ามันไม่ไปต่อ หรือมันไม่มีความคืบหน้ามันยังอยู่นิ่ง สิ่งที่ไพ่สื่อก็คือให้คุณโอบกอดให้คุณมารักตัวเองนะคะ ให้เห็นคุณค่าในตัวของคุณเองนะคะ ต่อมาในที่ไพ่สื่อถึงคุณก็คือว่า ถ้าประตูความสัมพันธ์คุณมองว่ามันไม่เปิดหรือว่าไม่ไปต่อ ให้คุณกลับมาที่ตัวคุณ เปิดประตูออกไปเพื่อหาความสัมพันธ์หรือว่าสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตคุณนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือการโฟกัสนะคะ โฟกัสในความรู้สึกของคุณในชีวิตของคุณว่าคุณต้องการอะไรนะคะ โดยที่แบบไม่ต้องสนใจสิ่งที่จะมารบกวนจิตใจมารบกวนชีวิตของคุณนะคะ ให้โฟกัสที่ตัวของคุณ ให้โฟกัสที่ความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของว่าความกังวลต่างๆที่คุณเกิดขึ้นเนาะในระหว่างที่มองว่าเอ้ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นยังไง มันอาจจะมีในเรื่องของความกลัวความกังวลที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งในสิ่งที่ตัวเนี้ยนะคะไพ่สื่อออกมาดีมากเลยก็คือว่ามันยังมีแสงสว่างนะคะ อย่ากลัวเพราะบางทีพอคุณออกไปจากจุดเนี้ยคุณอาจจะเจอสิ่งที่มันดีๆนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่แบบว่าคุณจะได้รับสัมผัสความสุขที่แท้จริงนะคะ นั่นสื่อถึงว่านะคะในสิ่งที่ไพ่สื่อถึงคุณในตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ Next Step ระหว่างคุณกับเขาจะมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนนะคะไพ่ให้แนวทางกับเราว่าให้ถามตัวคุณเองนะคะ ให้รักตัวคุณเองนะคะ ให้เห็นคุณค่าในตัวของคุณ ถ้าคุณไม่มีความสุข และคุณยังรอแล้วมองว่าประตูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันยังปิดก็คือมันไม่ได้เปิดไปต่อ ไม่ได้ก้าวไปต่อ ก็ให้คุณเปิดประตูเพื่อที่จะไปหาสิ่งใหม่ๆ หาความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่มันดีกับตัวคุณนะคะ อย่ามีความกังวลนะคะ อย่ากลัวนะคะ อันนี้ก็คือนะพลังงานที่ไพ่ให้กับคุณนะคะ โฟกัสในชีวิตของคุณนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วเมื่อคุณทำตามความรู้สึก เมื่อคุณรักตัวเองนะคะ คุณจะได้สัมผัส ความสุขที่แท้จริงที่มันเกิดจากการตัดสินใจ เกิดจากการเลือกของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องรอว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะตัดสินใจยังไง แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยให้มันเกิดจากการตัดสินใจของคุณ เพราะมันเกิดจากความรู้สึกที่คุณกลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ อันนี้ก็เป็นพลังงานนะคะ จาก คำแนะนำคำทำนายจากการเปิดไพ่ยิปซีโดยรวมที่ให้คำแนะนำกับคุณในครั้งนี้นะคะ